อัยการสำนักงานอัยการกอง4มายื่นฟ้องไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนช่วงบ่ายครับ เพราะฉะนั้น น้องทั้งสองก็จะต้องถูกขังไว้ จนกว่าจะพิจารณาคดีถึงที่สุด ตามที่ศาลให้วินิจฉัยไว้นะ
ครบกำหนดฝากขังผลัดที่ 4 ของตะวันและแฟรงค์ผู้ต้องหาคดีมาตรา 116 จากเหตุป่วนขบวนเสด็จ ซึ่งทางครอบครัวและทนายความพยายามทำเรื่องเพื่อขอประกันตัวทั้งสองคนมาถึง 7 ครั้ง แต่ศาลก็ยกคำร้องทั้ง 7 ครั้งเช่นกัน โดยให้เหตุผลว่าพิเคราะห์คำร้องประกอบขอปล่อยตัวชั่วคราวแล้ว เห็นว่าศาลได้ระบุโดยชัดแจ้งในการไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ตามคำร้องไม่ปรากฏเหตุอื่นที่จะเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมได้ แม้จะมีการยกเหตุผลเรื่องความเจ็บป่วยจากการอดอาหารประท้วงแต่ศาลเห็นว่าทั้งคู่อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อยู่แล้ว โดยปัจจุบันตะวันยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ขณะที่แฟรงค์ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เช่นเดิม ล่าสุดนายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความของตะวันและแฟรงค์เปิดเผยกับทีมข่าวท็อปนิวส์ว่าพนักงานสอบสวนได้ส่งเรื่องให้อัยการ และสำนักงานอัยการกอง 4 ได้ยื่นฟ้องแล้วในคดีมาตรา 116 ทำให้ทั้งสองคนจะถูกคุมขังจนกว่าการพิจารณาคดีจะถึงที่สุดช่วงนี้คงทำเรื่องขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือขอประกันตัวคงไม่ได้ ทั้งนี้ศาลได้นัดสอบคำให้การจำเลยทั้งสองคนในวันพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกา แต่ไม่แน่ใจว่าจะดำเนินการสอบอย่างไร เพราะทั้งสองคนยังอยู่ที่โรงพยาบาล อย่างไรก็ตามตามปกติแล้วการนัดสอบคำให้การจำเลย เป็นมาตรการที่ถูกกำหนดไว้ในวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งจำเลยจะต้องรับทราบข้อกล่าวหา โดยไม่ว่าจำเลยจะอยู่ในเรือนจำหรือโรงพยาบาลก็ตาม สามารถใช้วิธีวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ได้ แต่ในการสอบคำให้การจำเลยนั้นจะต้องมีทนายความอยู่ต่อหน้าในการแจ้งข้อกล่าวหา หากไม่มีรัฐต้องแต่งตั้งให้ โดยเฉพาะคดีที่มีโทษสูงกว่า 3 ปีขึ้นไป จำเป็นต้องมีทนายความอยู่ด้วย อย่างไรก็ตามต้องรอดูในวันพรุ่งนี้อีกครั้งว่าศาลจะเบิกตัวจำเลยทั้งสองคนมาที่ศาลหรือจะใช้วิธีการในการสอบคำให้การแบบใด
ตำรวจเนี่ย ได้ส่งเรื่องให้อัยการ และ อัยการสำนักงานอัยการกอง4มายื่นฟ้องไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนช่วงบ่ายครับ เพราะฉะนั้น น้องทั้งสองก็จะต้องถูกขังไว้ จนกว่าจะพิจารณาคดีถึงที่สุด ตามที่ศาลให้วินิจฉัยไว้นะ
ค่ะ
พวกนี้คงขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือขอประกันตัวคงไม่ได้ ก็ขอมาตลอดได้ก็ไม่ได้ครับ ก็ฟ้องใน มาตรา 116 อ่ะหลักๆนะ
ค่ะ
คดีอื่นก็เล็กๆน้อยๆเช่นพรบจราจรเรื่องนี้เรื่อง ขัดขวางเจ้าพนักงานอะไรต่างๆเนี่ยก็คงไม่เยอะ แต่เขาฟ้อง 116 ซึ่งผมเองยังไม่ได้เห็นคำฟ้องนะ เพราะว่าศาลท่านนัดไว้ว่า พรุ่งนี้ 10 โมงเช้าจะนัด สอบคำให้การจำเลยทั้งสองคือ ตะวันกับแฟรงค์ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะสอบกันได้หรือเปล่ายังไงเพราะว่าเด็กมันอยู่โรงพยาบาลซึ่งในกรณีที่น้องอยู่ในเรือนจำไม่ว่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลหรืออยู่ที่ในเรือนจำก็ดีเนี่ย โดยระบบสามารถ ตามระเบียบของประธานศาลฎีกา ก็สามารถใช้วิธี video conference
ค่ะ
ให้น้องมารับทราบข้อกล่าวหาได้แต่ขีดเส้นใต้ตรงคำว่าแต่ ในการสอบคำให้การ ผู้ต้องหาหรือจำเลยดีกว่า
ค่ะ
จำเลยต้องมีทนายความ
อืม
เพราะว่ามันจะต้องมีการแจ้งสิทธิ์ที่เรียกว่าปัจจุบันเราเรียกว่าคุ้มครองสิทธิ์ ซึ่งกำหนดไว้ในวิธีพิจารณาความอาญาว่า ก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาให้เขาเนี่ย จะต้องบอกเขานะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ เขามีสิทธิ์ที่จะมีทนายความ อยู่ต่อหน้าในขณะทำการสอบสวนหรือการแจ้งข้อกล่าวหา
อืม
หากไม่มี รัฐต้องแต่งตั้งให้
อืม
โดยเฉพาะความผิดที่มีโทษสูงกว่า3 ปีขึ้นไปเนี่ยจำเป็นต้องมี
อืม
ทนายความอยู่อย่างแน่นอนแล้วนะครับ ดังนั้นผมไม่แน่ใจว่า คำสั่งที่ให้มีการ นัดสอบคำให้การพรุ่งนี้เนี่ย จะสามารถทำได้ตามกฎหมายหรือเปล่า
สำหรับมาตรา 116 ที่เหล่าแกนนำม็อบ 3 นิ้วโดนตั้งข้อหาดังกล่าวนั้นหมายความว่าอย่างไรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 บัญญัติไว้ว่ามาตรา 116 ผู้ใดกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีอื่นใดอันมิใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญหรือไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริตวงเล็บ 1 เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกฎหมายแผ่นดินหรือรัฐบาลโดยใช้กำลังข่มขืนใจหรือใช้กำลังประทุษร้ายวงเล็บ 2 เพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรหรือวงเล็บ 3 เพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ